คำเตือน โปรดใช้พิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องลุงป๊อบการันตีวันนี้สองนิ้วนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาแชร์หวยหวยหลักกิโลนะครับถ้าใครตามหวยใน YouTube ก็จะรู้นะครับว่าหวยหลักกิโลเนี่ยดังใช้ได้นะครับดังดังมากๆนะครับ ผมว่าดังไม่แพ้กับหวยแม่น้ำหนึ่งเลยนะครับผม ก็งวดที่แล้วมีคนเขาฝันนะครับว่า เขาเรียกอะไรฝันแปดแปดนะครับซึ่งก็ออกตรงๆขออนุญาตเอ่ยนามนะครับคนที่ฝันก็คือพี่บัวไขนะครับผม งวดที่แล้วฝันว่า เขาเรียกว่าอะไร นางฟ้านางฟ้าประจำหลักกิโลนะครับที่เขา ที่เขาพูดถึงกันก็มีอยู่สามองค์นะครับซึ่งองค์เล็กในฝันนะครับองค์เล็กมาให้แปดแปดนะครับพี่บัวไขก็ รู้สึกจะถูกไปด้วยมั้งครับฝันมาบอกว่าแปดแปดนะครับแกก็ซื้อนะครับก็ อย่างที่รู้กันนะครับงวดที่แล้วเลขล่างก็ออกแปดแปดกันจริงๆนะครับผม วันนี้แกก็ฝันใหม่นะครับเพราะแกเคยขอไว้นะครับ อ่าก็ซึ่งเป็นเขาเรียกอะไรฝันเห็นปู่ฤาษีนะครับอ่าถ้า ใครตามหวยหลักกิโลก็จะรู้นะครับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์นะครับผมก็คือมี พี่นางฟ้าสามองค์นะครับแล้วก็ปู่ฤาษีนะครับซึ่งวันนี้ ปู่ฤาษีก็มาให้พี่บัวไขนะครับผมให้ทั้งสองตัวและสามตัวเลยนะครับวันนี้ซึ่งสามตัวนะครับฟังดีๆนะครับสามตัวนะครับให้ เจ็ดแปดหนึ่งนะครับผมอ่าสามตัวนะครับของวันนี้นะครับเจ็ดแปดหนึ่งนะครับผมส่วนสองตัวนะครับให้ หกเจ็ดนะครับสองตัวให้หกเจ็ดนะครับผมอ่างวดนี้นะครับเลขหลักกิโลนะครับพี่บัวไขฝากพี่บัวไขฝันนะครับว่าปู่ฤาษีมาให้นะครับ สามตัวตรงนะครับเจ็ดแปดหนึ่งนะครับส่วนสองตัวนะครับให้หกเจ็ดนะครับผมอ่า ครบกันแล้วนะครับฟังกันแล้วนะครับเดี๋ยวจดไว้นะครับถ้าชอบก็ลองเลือกดูกันนะครับผม เหมือนเดิมครับช่องเราสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือ lotto นะครับผม ส่วนใครจะถูกหรือไม่ถูกนี่ก็ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาของแต่ละคนนะครับผมเพราะว่าเลขมีเข้ามีไม่เข้านะครับมีออกมีไม่ออกนะครับผมแต่ยังไงก็ขอให้ทุกท่านทุกท่านขอให้ทุกท่านนะครับ มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ